น้องเอิร์ธสุดตุ๋ย
เมฆ
เนาะ ระวังแค่หนึ่งเพชรนะน้องเอิร์ธ
เออ
มาด้วยกันมาด้วยกันไปได้ไกลพี่
โอ้ยแหละ เรียกคิดเลย ขอคิดกาลิน่าหน่อย ไอ้เมฆ
ไม่ใช่
อุตส่าห์เล่นบาสด้วยนะ
มีเคลียร์เคลียร์ระวังข้างบนระวังข้างบน เอิร์ธไปบน เคลียร์เคลียร์เอ้ยมันจะมีตรงนู้นพี่เมื่อกี้เห็นแบบ
เดี๋ยว ให้
ดูระเบิดด้วยมันติดตั้งไว้เปล่าพี่
เยอะเลย ยศเพชร ยศเพชร
ไม่มีไม่มี
ยศเพชรตายแล้ว
เดี๋ยวเพชรตายแล้วพี่ เคลียร์เคลียร์
Bomb has been planted.
ไม่พบเป้าหมาย ไม่ตายแล้ว
ไม่รออย่างนี้นะแต่เอาไปแท่นดี
เฮ้ยเฮ้ยเจอแล้ว ตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ย snipe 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 ตายครับ โอ้พี่ผมฆ่าไม่ได้สักคนเลยนะเนี่ยเออบอยไม่ได้ฆ่าเลย ไม่เคยแบ่งไม่เคยแบ่ง
All right, let's move out.
ไม่ ยึดช็อกโกแลตเลยยึดช็อกโกแลตเลย ไม่รับคน เออเปิดช็อกโกแลตยัง
เปิดแล้ว ไม่ต้องกลัว
เคลียร์เคลียร์
มีเลือดแน่นอน เคลียร์
เฮ้ย ผมดูให้อยู่พี่
วางนะ
เลยพี่วางไปได้เลย ดูอยู่ดูอยู่
Bomb has been planted.
เรียบร้อย นั่นดิ
นี่เดี๋ยวผมไปหลอยให้เออไม่ไปหลอยได้
เรียบร้อย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยเจอองค์ชายเก้าจะตายแล้วจะตายแล้วช็อกโกแลตช็อกโกแลต เออเออฆ่าได้
เฮ้ย คือสองเลยเหรอ
เรียบร้อย แม่พี่สถิติ clan ผม headshot กับ kill ได้เยอะสุดนะ
All right, let's move out.
เมฆ ผมถามอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมครับ
ครับ
ใครถาม
ผมถามครับ
ล้อเล่นล้อเล่น
ไม่รู้เขาชอบเล่นนี่แหละ
Headshot.
เดี๋ยวก็ชอบบอกเดี๋ยวก็ชอบบอกเอิร์ธหลับเอิร์ธหลับ
Double kill.
เนาะเอิร์ธ
ไป
เอาเอิร์ธแย่งปืนไว้อีกอุ้ยมีอาร์ด้วยเต็มไปหมดเลย
Headshot.
องค์ชายเก้าหนีพี่
Bomb has been planted.
เฮ้ยพี่เพิ่งตายนะ
Chain killer.
โอ้ฆ่าไม่ได้อีกแล้วเนี่ย ผมใช้ก้าวกลับมาแล้ว โอ้พี่เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่
Headshot.
สองเลยนะ เล่นสองคนเลยนะ พี่เหลือไว้บ้างก็ดี
Bomb has been planted.
เคลียร์ เคลียร์ อุ้ยไม่เคลียร์โอ้ยตกใจอย่างแรง
เคลียร์
headshot เลย
Okay, let's go.
ไอ้โดนแบนไหมนะ ก็เคยเกือบโดนแล้ว เออเคลียร์เคลียร์ เคลียร์อุ้ยอุ้ยอุ้ย ยิงทำไม ฆ่าแล้วทิ้ง
Bomb has been planted.
อุ้ยอุ้ยด้านหลังด้านหลัง นิ่งนิ่งเงียบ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  เรียบร้อยเอ้ยอย่าแย่งไปดิ เอาเลยเอาเลยเออตามไปค่ะครับลูกซองครับลูกซองครับโอ้ไม่ได้ครับ นั่นแหละ โอ้ลุมฆ่าเลย
Red team win.
ลงสักกลัม
ชนะง่ายมากครับ
แต่แบบง่ายๆเลย
ย้ายเลยพี่